ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยัน
พาคุณสามีแวะมาทานของชอบของเขาค่ะ มาทีไรต้องนี่เลย Swensen's ค่ะ
ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน Hi everyone, welcome to my channel. Today I will recommend everyone to take dinner with street food. What I gonna buy it to eat today. Recommend everyone follow me. Street food in Thailand we have everywhere, every road we will find it. But what you like, what you want to eat, you can try. But today I not have plan what I can eat, but I will look first and we will buy to try. สำหรับอาหารเย็นวันนี้นะคะ วันอยากกินข้าวข้างทางค่ะ ซึ่งวันไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรบ้าง แต่ว่ามีขายตลอดเส้นทางเลยนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะกินอะไร พอมาอยู่เมืองไทยนะคะ วันยังไม่ได้กินอาหารมื้อหนักๆเลยค่ะ กินแต่ส้มตำ 2-3 มื้อแล้วค่ะ แล้วก็เย็นตาโฟแค่นั้นเองค่ะ นอกนั้นคือยังไม่ได้กินอะไรมื้อหนักๆเลย และวันนี้ตอนนี้นะคะ 2 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ ก็ยังไม่หิวนะคะ แต่ว่าต้องกินค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวหิวตอนกลางคืน ตามไปชมนะคะว่าจะกินอะไรดีค่ะ ออเดอร์ตำป่าอีกรอบหนึ่งนะคะ ตำป่านะคะ
และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน
This is on small road. In Thai language we say soy. The small road is soy. Every soy have street food. Har du 7-Eleven nära? This is barbecue and I like it. Today I just eat chicken and fish ball and level chicken. ตลอดเส้นทางคือมีของกินตลอดเลยค่ะ แต่ว่ากินคนเดียว วันจะเลือกกินทีละอย่างนะคะ เอาเท่าที่ตัวเองกินหมดค่ะ แล้วก็วันนี้กินอะไร เดี๋ยวรอชมนะคะ เรามาดูกันนะคะ สตรีทฟู้ดวันนี้ เรากินจากรถเข็นข้างทางค่ะ อยากกินทุกอย่างเลย แต่วันนี้กินอะไรมาชมนะคะ
ยามเย็นสุริยาลาไกล
ที่ห้องพักที่นี่จะมีอุปกรณ์ให้แค่นี้นะคะ จาน1ใบ จานเล็ก1ใบ จานใหญ่1ใบ เดี๋ยวเรามาดูของปิ้งย่างก่อนค่ะ ก็นี่นะคะ ลูกชิ้นปลาค่ะ รูทา chili chicken chicken แล้วก็เขาจะมีผักมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มค่ะ ผักไม่มีจานใส่ แบบนี้นะคะ ใส่ถุง แล้วก็นี่ค่ะ พระเอกของวันนี้ก็จะเป็นตำป่าอีกแล้วค่ะ พอนึกถึงส้มตำ ตำป่าคือมันจะได้คุ้มค่านะคะ มันจะมีของหลายอย่างอยู่ในนี้นะคะ The name in papaya salad today is ตำป่า ตำป่า is mix so many things inside. A little bit spicy order today because the first day I have ordered too much spicy and I cannot <laughs> eat. This is Thai woman cannot eat spicy.
And this is a
ที่ความมืด
crispy bacon
การเวลา
pork. It's go good with papaya salad. But sorry, today we not have the place so much.
ถือกำ
We rent the room and they just have one big and one small.
เวลาก็ลาจาก
This one is crispy. This one is 50 baht. 50 baht is about 12 euro. Just go same like this.
และวิถีชีวิตสัญจร
มาค่ะ ทุกคนทุกท่าน
ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน
They come with fresh
เธอมีฉันปันไออุ่น
vegetable.
อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลงโอบอุ้มด้วยจัน
เตรียมน้ำไว้เลยค่ะ เผ็ดแน่นอน
ยามที่ความมืด
เผ็ด
ล้อการเวลา
อะ
ดวงแห่งสุริยาก็พัก
Two have both. Bara en.
ดังอาทิตย์ ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก
Come to join with me.
ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจาก
You can taste. เดี๋ยวลองส้มตำก่อนนะคะ Street food first time in this trip. And you can find papaya salad everywhere, but just order no spicy or in Thai we say ไม่เผ็ด or no chili ไม่ใส่พริกนะคะ อร่อยมากค่ะ พิกัดคือถนนอรุโณทัยนะคะ ซึ่งมันเป็นซอยเล็กๆตรงพัทยากลางค่ะ อร่อยมากทุกคน อันนี้ อะไรอะ
ยามเย็นสุริยาลาไกล
ไฟมันไม่ค่อยสว่างค่ะ
ยามเย็นอาทิตย์ไกล
ที่พักที่วันอยู่ชื่อว่า
ลับลา
LK
เย็นยำสุริยันจันทรา
Leken นะคะซึ่งมีคนถามมาเยอะมากเลย มันเป็นส่วนตัวมากค่ะทุกคนวันแนะนำสำหรับคนที่ชอบเงียบๆนะคะ
วันลับตาจันทราก็มาเยือน
แต่อย่าลืมว่ามันอยู่ไกลจากเส้นทางคมนาคมมากๆค่ะ
ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม
ถ้ามีรถมาเองนะคะจะสะดวกมาก สะดวกมากๆค่ะตรงนี้
และวิถีชีวิตสัญจร
แต่อย่าลืมนะคะราคาคือวันจองมาน่ะทำไมมันถึงโชคดีอย่างนี้ก็ไม่รู้ค่ะ
ต่างอาทรซึ่งกัน และกัน
วันจองราคาห้องละ 700 ถึง800
มีความรักงดงามมีความผูกพัน
ประมาณนี้นะคะตามอัตราแลกเปลี่ยน สามีเป็นคนจองห้อง
มีเธอมีฉันปันไออุ่น
แต่ว่าราคาเต็มๆที่นี่คือ 1,200 ถึง 1,500 นะคะทุกคน
อยู่กันอย่างนี้วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา
หน้าตาตำป่าแบบ ที่เรากินข้างถนนนะคะ
ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน
กับตำป่าที่เรากินในห้างเมื่อวาน ในห้างก็อร่อยมากทุกคน
ดังชีวิต
รสชาติแบบแซ่บนัวอีสานแท้แบบในห้าง
ถือกำเนิดมา
อันนี้คือรสชาติแซ่บนัวอีสานแท้แบบ
เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจา
ข้างถนนค่ะ แล้วก็เรากินกับ อันนี้จานมีน้อยนะคะ ของย่างค่ะทุกคน แซ่บหลาย
และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้วิถีแห่งเสรีชน
เสียงสามีมันเองนะคะ ก็จะบอกว่า
ดังอาทิตย์อัสดง
มันรู้สึกสบายมาก อะไรประมาณนั้นนะคะภาษาสวีเดน
อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา
อย่านินทาแกเยอะค่ะ เดี๋ยวแกรู้ สามีที่ไม่ชอบให้เอาเรื่องส่วนตัวมาพูดในช่อง
ยามที่ความมืด ล้อการเวลา
YouTube นะคะ เขาไม่ได้
ดวงแห่งสุริยาก็
เรียกว่าไม่ได้ห้าม แล้วก็ไม่ได้แอนตี้ ไม่ได้ห้ามที่วันจะทำช่อง
ดังอาทิตย์
YouTube แต่เขาขอความเป็นส่วนตัวค่ะ
ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจา
คือ ห้ามพูดเรื่องที่มันส่วนตัวมากๆอะไรแบบนี้นะคะ เช่นการแปลทุกคำพูดของเขา เราก็จะพูดภาษาเขาไม่ได้ค่ะทุกคน แต่เราแปลได้นะคะ <laughs> เราก็พูดภาษาไทยเอานะคะ ลูกชิ้นปลา แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สามีห้ามนะคะ คือห้ามถ่ายรูปแกก่อนที่จะขออนุญาตค่ะทุกคน แกไม่ได้ห่วงเนื้อห่วงตัวอะไรนะคะ แต่แกเป็นคนที่รักษาภาพพจน์มากค่ะ คือ ต้องสุภาพออกคลิปประมาณนั้นนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ เวลาเราดู YouTube ในมือถือมันจะมีคำแปลอยู่ข้างล่าง
ยามเย็นสุริยาลาไกล
ทุกคอมเมนต์หรือทุกการเขียนเนี่ยมันจะกดแปลเป็นภาษาแกได้
ยามเย็นอาทิตย์ใกล้ ลับตา
แกมานั่งอ่านค่ะทุกคน แล้วแกก็มายิ้ม <laughs> นะคะ
เห็นยำสุริยันจันทรา
ดีใจที่ทุกคนชอบแก คือ ทุกคนทุกคอมเมนต์ที่มีในช่องมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ
ตะวันลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน
กลืนไก่ค่ะพี่น้อง
ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจร
คือคอมเมนต์ที่
ต่างอาทรซึ่งกัน
ชมเขานะคะ
และกัน
เขาก็จะยิ้มค่ะ วันก็เลยบอกว่าทุกคนในช่องฉันน่ะชื่นชมเธอหมดเลย
มีความรักงดงามมีความผูกพัน
<laughs> บอกแก
มีเธอมีฉันพันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน
Ja, det smakar gott.
ดังอาทิตย์อัสดง
So gott.
อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังชีวิต ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก
ก็ถามว่า รสชาติเป็นยังไง ก็เลยบอกว่า อร่อยค่ะ แต่ว่าวันจะขอเปรียบเทียบนะคะ ส้มตำในห้างที่วันกิน กับส้มตำตรงนี้ คือวันจะบอกว่ามันแตกต่างที่กลิ่นของปลาร้าค่ะ เมื่อวานน่ะเป็นแซบนัว วันขอใช้คำว่าแซบนัวแบบผู้ดี
และวิถีชีวิตสัญจร
แล้วมันอร่อยมากทุกคน ส่วนวันนี้คือแซบนัวแบบอีสานแท้ๆกลิ่นปลาร้าไปทางแบบอีสานกลิ่นบ้านนอกบ้านนอกนะคะ
ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น
คนไม่ชอบกลิ่นแรงกินไม่ได้แน่ๆค่ะ
อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรี
แต่สำหรับวันคือสบายมาก แต่ถ้าให้คะแนนคือเมื่อวานในห้าง
ดังอาทิตย์อัสดง
อร่อยกว่าค่ะ ส่วนราคาแตกต่างกันไหม
อบอุ่นลง
เมื่อวานวันซื้อตำป่าในห้าง
โอบอุ้มด้วยจันทรา
80 บาทค่ะทุกคน วันนี้ 50 บาท ราคาใกล้เคียงกันมากๆเลย
ยามที่ความมืด
เรียกว่าอัตราค่าครองชีพของ
ล้อการเวลา
ในพัทยาแพงมากนะคะ
ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังอาทิตย์ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจาก
ที่แพงเนี่ยไม่ใช่อาหารการกินแบบนี้นะคะ อาหารการกินแบบนี้วัน เข้าใจได้ค่ะ ว่า สภาพเศรษฐกิจมันเปลี่ยนไป ราคาของก็จะประมาณนี้ส้มตำครกละ50ไม่แพงเลยนะคะ แล้วก็ ของในห้างที่วันซื้อครกละ80ก็ไม่แพงค่ะทุกคน มันเป็นราคาที่เราจ่ายได้ แต่อัตราค่าครองชีพที่วันว่าแพงเนี่ยก็คือ ค่า วินมอไซค์ค่ะ ซึ่งขึ้น3รอบ 3 ราคา ไม่ขอบอกว่าเท่าไหร่ แต่แพงมากค่ะทุกคน แล้วก็รถแท็กซี่ที่วิ่งรอบตัวเมืองที่มีป้ายสีแดงว่าว่าง อย่าขึ้นนะคะทุกคน วันขึ้นมา 3-4 รอบโดยที่ตัวเองลืมว่าตัวเองมี Grab ถูกกว่าและคุ้มค่ากว่าเยอะมากๆค่ะทุกคน แล้วก็ ราคาของวินมอเตอร์ไซค์นะคะ แพงกว่า Grab อีกค่ะ แล้ววันอยากนั่ง Grab คุณสามีวันนะคะ <laughs> ผู้ใจดีค่ะทุกคน ก็บอกว่าถ้าวันมัวแต่เรียกบริการจาก Grab แล้ววินมอเตอร์ไซค์ที่เป็นชาวบ้านเขาจะเอาตังค์มาจากไหน วันเลยบอกว่าเธอแต่มันแพงกว่านะ แล้วเรานั่งมอเตอร์ไซค์อ่ะมันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าเรานั่งรถยนต์ แกบอกว่า
ยามเย็นอาทิตย์ใกล้
ไม่เอาไปมอเตอร์ไซค์นี่แหละช่วยเขา
ลับตา
เขาแบบ ทำงานในบ้านเรียกว่าอะไรคะแรงงานในชุมชนเขาจะได้มีเงิน
เย็นยำสุริยันจันทรา
ดูยอมไป
วันลับตาจันทราก็มาเยือน
รถแท็กซี่เรายอมไปมอเตอร์ไซค์ที่มันแพงกว่าอีกค่ะทุกคนจ๋า
ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงาม มีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดโลกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังชีวิต ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก
สำหรับวันนี้นะคะ ก็กินอาหาร streetfood ค่ะ แล้วก็ผิดพลาดนิดนึงนะคะ ตรงที่คุณสามีบอกว่า ฉันไม่กินอาหารเย็นนะเธอ ฉันขอแค่ <coughs> วันยังมีอาการไออยู่นะคะ ไปหาหมอแล้วค่ะ ได้ยาเม็ดมานะคะ <coughs> เพราะว่ามีคนแนะนำว่า ยาแก้ไอตราเสือดาวน่าจะเอาไม่อยู่ค่ะ ได้ยาเม็ดมาแล้วนะคะ จะเริ่มกินวันนี้ ทีนี้นะคะ เล่าให้ฟังต่อเกิดความผิดพลาดคือคุณสามีวันจะกินแค่ขนมปัง ในเซเว่นนะคะ ที่เขาใส่เครื่องปิ้งขนมปังนะคะ ปรากฏว่าเราซื้อมาแล้ว น้องในเซเว่นนะคะ เขาก็มัวแต่คุยกับวันว่าวันพูดภาษาอะไร เขาฟังไม่รู้เรื่องนะคะ ดูพี่พูดเก่งมากเลย วันก็เลยเล่าเรื่องการใช้ภาษา 3 ภาษา สวีเดน อังกฤษ นอร์เวย์ของวันปนกันหมดเลย มัวแต่คุยค่ะทุกคน จนกระทั่งจ่ายเงิน พอมาถึงบ้าน เอ้า ขนมปังไม่ได้เข้าเครื่องปิ้งค่ะ เขาก็เลยไม่ได้กินอะไรค่ะทุกคน กินเซเว่นเส้นแค่นั้นมื้อเดียว อย่างเดียวนะคะ แล้วเขาบอกว่าเขาไม่หิวก็ต้องรอดูค่ะว่าจะหิวไหม ถ้าหิวก็เดินไปเซเว่นใกล้ๆค่ะ แล้วเอาขนมปังไปปิ้งนะคะ แต่ภรรยาอิ่มมากเลยค่ะทุกคน วันก็ขอจบคลิปเท่านี้พร้อมกับวันจะพาไปชมบรรยากาศด้านนอกตอนท้ายคลิปนะคะว่าตอนนี้เป็นเวลาเกือบ3ทุ่มค่ะ 2ทุ่มครึ่งโดยประมาณที่นี่เงียบน่าอยู่มากๆ เหมาะกับคนที่ต้องการพักผ่อนจริงๆนะคะ ก็ ลอง เลือกมาอยู่ที่ LK เหล่เกียนได้นะคะสำหรับวันนี้วันต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่นะคะ ระเบียงห้องกว้างมากค่ะ ข้างในห้องคือคุณสามีวันนอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีใครนั่งที่สระเขาก็เลยไม่ได้เปิดไฟนะคะ จริงๆแล้วมืดนะคะทุกคนแต่ว่าโทรศัพท์ iPhone มันจะสว่างค่ะ แล้วก็บรรยากาศคือน่าอยู่มากค่ะ ถ้าสมมุติว่ามีคนเล่นน้ำนะคะ วันไม่แน่ใจว่าเขาปิดสระกี่โมงนี่คือ สองทุ่มครึ่ง นะคะ กับ ฟังเสียง ด้านนอกค่ะ เงียบสงบมากๆ มันไม่มีเสียงปาร์ตี้พลุกพล่านอะไรแบบนี้นะคะ
ยามเย็นสุริยาลาไกล
นี่คือบรรยากาศค่ะ เขาจะมีอยู่ 4 ตึกนะคะอันนี้คือ
ยามเย็นอาทิตย์ใกล้
ตึกที่ 1 นะคะแล้วก็
ลับตา
2 3 4 คือฟากที่วันอยู่ค่ะ
เย็นยำสุริยันจันทรา
ตรงนั้นจะเป็นฟิตเนสซาวน่านะคะ ด้านล่างจะเป็นห้องอาหารค่ะซึ่ง
วันลับตาจันทราก็มาเยือน
เรา book โรงแรมมาแบบไม่รวมอาหารเช้านะคะ แต่ว่ามันมีเครื่อง
ยามที่ความมืด
ทำน้ำร้อนกินกาแฟข้างในห้องเราก็เลย
ล้อมการเวลา ดวงจันทร์สุริยาก็ดับ
ไม่ต้องเร่งรีบไปกินอาหารข้างนอกค่ะ ก็ถือว่าดีนะคะ กินกาแฟกับขนมปังตอนเช้าเท่านั้นจบค่ะนี่คือบรรยากาศของ
ปล่อยให้ห่วงเวหา ในอาทร เป็นตอนที่ความมืด
โรงแรมที่นี่ก็จบคลิปเอาไว้เท่านี้นะคะ
ปก
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ